That's my life, life, baby, I'm a rock star.
ชีวิตที่ต้องฝ่าฟันกว่าจะมาเป็นลิซ่า แบล็คพิงค์ ลิซ่า ลาลิสามโนบาล แต่กว่าเธอจะกลายมาเป็นลิซ่า ชีวิตเธอต้องดิ้นรนต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อความฝัน ลิซ่าเธอเป็นเด็กชอบทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กค่ะ และเดินสายประกวดเต้น cover เกาหลี พรสวรรค์และความทุ่มเททำให้เธอได้เป็นเด็กฝึกในค่าย YG จะต้องห่างจากพ่อและแม่ไปทำตามความฝันในวัย 13 ปี ที่ประเทศเกาหลีด้วยตัวคนเดียวค่ะ ลิซ่าบอกว่าต้องเรียนรู้ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตและภาษา เวลาที่รู้สึกเหนื่อยก็ไม่สามารถอ้อนคุณแม่ได้เลยทำได้แค่วิดีโอคอลเท่านั้นค่ะ ลิซ่าบอกว่าวันที่จะต้องเข้าห้องซ้อมเป็นครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะไม่เคยทำมาก่อน วันนั้นเป็นความทรงจำที่ไม่เคยลืมเลย เธอทุ่มเททั้งกายและใจ ซ้อมอย่างหนักทุกวันค่ะ ทั้งเรื่องภาษา การร้อง การเต้น เป็นเด็กฝึกในค่าย YG นานถึง 5 ปี จนกระทั่งเธออายุ 19 ปี เธอได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิก Blackpink หลังจากลิซ่าได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิก Blackpink เธอเป็นคนไทยคนเดียวในวงค่ะ ที่มักจะโดนกระแสแอนตี้จากคนดู แต่เธออดทนจากแรงกดดันที่เจอ แทบไม่เคยออกมาตอบโต้เลยสักครั้ง และลิซ่าได้พิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานค่ะ และลิซ่ามีเพลงเดี่ยวอย่างเพลงลลิสาและเพลง Money ค่ะ ที่ก็ดังไปทั่วโลกเช่นเดียวกัน ลิซ่าก็เคยบอกไว้ว่าจริง ๆ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเป็นหนูในทุกวันนี้ และตอนนี้หนูมีกำลังมีความสามารถที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้แล้ว
ก็ขอสนับสนุนให้น้องๆทุกคนนะครับตามหาความฝันได้เร็วๆแล้วก็ตั้งใจพยายามนะครับเห็นไหมครับว่าความพยายามของเรานั้นจะไม่สูญเปล่าแน่นอนครับถ้าเราลงมือทำอย่างตั้งใจ
Baby, I'm a rock star.